นะเออนี่ก็ ไฮโซสุดๆของเขาแล้วนะฮะ ก็ถ้าฝั่งรถญี่ปุ่นเขาก็จะมีลายรถหรูอยู่แค่หนึ่งถึงสองตัวแหละจะไม่เยอะแต่ก็จะทำแบบโอออกมาโอเคเลยนะฮะ สั่งสำหรับฝั่ง รถหรูฝั่งยุโรปพวกฝรั่งนี่ก็ จะเยอะนิดนึงนะเพราะว่า เออเขาเรียกอะไร มุมมองทางการตลาดคนละแบบกันนะฮะ ก็มี เยอะครับเยอะนะพวกนี้ก็แต่งดีใช้ของดีวัสดุคุณภาพดีเบาะหนังนี่นะโอ้โหคุณใช้กันสิบยี่สิบปีเนี่ยนะใช้กันในแบบคนที่ดูแลรถกันแบบรถดีๆแล้วหรูหราเนี่ยใช้ทนุถนอมนี่ โอ้โหสิบปียี่สิบปีนี่หนังยังนุ่มไม่มีแตกลายงานเลยนะอืม คุณภาพก็ของเขาดีจริงๆนะครับส่วนเรื่องเครื่องยนต์เรื่องศูนย์บริการอะไรก็ต้องไปอยู่กันอีก section หนึ่งนะครับที่เราต้องไป ดูแลบำรุงรักษามันให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ สนใจก็ลองติดต่อดูครับขอให้โชคดีกับรถ ที่ท่านสนใจนะครับเรากดติดตามทุกช่องทางของเราไว้ครับรถดีๆมานำเสนอให้ท่านเป็นประจำทุกวันนะครับ